ภาคอีสานกับนโยบายที่จับต้องได้ อีกหนึ่งพรรคที่น่าจับตามองในการเลือกตั้งครั้งนี้ของภาคอีสานคือพรรคไทยสร้างไทยของคุณหญิงสุดารัตน์เกยุราพันธ์ซึ่งชูธงนายกคนอีสานเนื่องจากเป็นคนโคราชโดยกำเนิด โค้งสุดท้ายคุณหญิงออกทัวร์อีสานและได้รับการตอบรับอย่างดีเยี่ยม โดยชูสี่นโยบายหลักคือ หนึ่ง ศูนย์สินค้าเกษตร แก้ปัญหาให้เกษตรกรแบบครบวงจร สอง ทำให้อีสานเป็นศูนย์กลางการขนส่งคมนาคมของภูมิภาค โดยการเชื่อมรถไฟไทยลาว ผ่านภาคอีสานสู่ภาคใต้ของไทย และเชื่อมเส้นทางรถยนต์และรถไฟจากภาคตะวันออกมุ่งสู่เวียดนาม โดยมีศูนย์กลางการขนส่งอยู่ที่ภาคอีสาน สาม ทำให้อีสานเป็นศูนย์กลางการท่องเที่ยวด้านศาสนา และวัฒนธรรมสร้างรายได้มากกว่า หนึ่งหมื่น ล้านบาทต่อปี สี่ ศูนย์กลางอุตสาหกรรมแปรรูปสินค้าเกษตรอาหาร ไทยสร้างไทยจะยกระดับภาคอีสานให้เป็นศูนย์กลางสินค้าการเกษตรอาหารคุณภาพสูง และมากไปกว่านั้น คือการยกระดับการพัฒนาคุณภาพชีวิตด้วยบัตรเครดิตประชาชน ที่จะทำให้คนอีสานได้ต่อลมหายใจจากวงเงินที่จัดสรรให้รายละ ห้าพัน ถึง ห้าหมื่น บาท การเดินทางทัวร์อีสานครั้งนี้แบบจัดเต็ม คงต้องบอกเลยว่าไทยสร้างไทยไม่ได้มาเล่นๆอย่างแน่นอน